สบายดีและสวัสดีเมื่อสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิ้มสาวภูไท มื้อนี้สาวนิ้มก็สิได้เข้าไปในเมืองทุกคน เข้าไปหาซื้ออั่นเคิงมาใส่บาตรบุญออกพรรษานี่นะ ก่อนสิเข้าไปในเมืองก็มาแวะร้านค้าก่อนทุกคน แวะร้านเอาเงินนะ เพราะว่าอั่นอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศผู้เพิ่นฝากเงินมา หนึ่งพัน บาททุกคน เพิ่นฝากมาเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญอั่นออกพรรษานี่แหละ เดี๋ยวเราไปเอาเงินก่อนทุกคน หาเอาเงินแล้วจั่งไปอั่น ไปซื้อเครื่องอยู่แต่ในเมืองพู้นแหละทุกคน
มึงก็มึงก็ส่งให้กูกว่าเนาะ
เออแล้วให้ลุงส่งให้
ส่งมา เอาเงินกีบ
พันหนึ่งเท่าเลยเดี๋ยวนี้
หกห้า มีเอาเงินบาทเหรอ
เอาเงินบาทก็ได้
เอามาสิมาพัน
สิบห้า
เงินกีบก็บ่มีเอาเงินบาทเขาเก็บ
อืมวะ หนึ่งพันบาท เดี๋ยวไปซื้อเครื่องมาใส่บาตร เข้าไปในเมืองพู้นละ ไปในเมืองกะสาวนิ้มไม่ได้ไปผู้เดียวทุกคน ไปกับสาวค่ำสองคนนะ ขี่รถจักรไป
เดินมาไทยจ้าตอนนี้ มาลาน
เดี๋ยวควายควายดิ ควายควาย
รถพอยน้อยพี่คันอะไรเลย
รถอัน พวกเรานะ
เออ ยักษ์ฮอนด้า เสียงมีคันอะไรสักจุด รถเยอะมากสามคัน
ฮอดเมืองอัสสะพรแล้วทุกคน
ได้ค่ะประมาณนั้น เอ้า
เดี๋ยว ตอนนี้มาฮอดเมืองแล้วทุกคน เดี๋ยวพาสาวคำมากดเงินนะ มากดเงินแล้วจังเข้าไปตลาด เข้าไปหาซื้อของ กดละ
อืม
เอา กดเงินเข้าไปหาซื้อเครื่อง
นึกว่าจะลืม
ทางนี้ก็สิเป็นเขาเจ้าน่าจะเกมงานทุกคน เกมจัดงานบุญทรงเฮอ เมืองอัสสะพร เดี๋ยวเราไปตลาดก่อนทุกคนวันนี้นะเราไปหาซื้อเครื่องอยู่ตลาดพุ่นละ ไปตลาดวันนี้นะทุกคน ตลาดเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต มาฮอดตลาดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งมาใหม่ มาใหม่ทั้งเรือทั้งเรือ ฮอดตลาดแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวเราสิไปหาแลกเงินก่อนนะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพันหนึ่งพันบาทนะมันสิได้จักแสนทุกคน ไปหาแลกเงินก่อนจังมาซื้อมาใหม่ แวะตามร้านค้าเขาเจ้านี่ นี่ก็สิว่านะ หยุดก่อน นี่ทุกคนเงินหนึ่งพันบาทที่อ้ายอัน นี่เลยว่าซื้อแล้วนะ อ้ายอันนั้นลาวฝากมาแต่ประเทศอันเบลเยียมบ่นี่แหละหนึ่งพันบาทเพิ่นเธอมาซื้ออันเครื่องลงเซอร์บาททุกคนเพื่อพระ เพิ่นพระมาเฮ็ดบุญนะเดี๋ยวเราไปไปแลกเงินกันเลยทุกคนว่ามันสิได้จักพัน เอาแลกเงินแล้วจะไปหาซื้อมาใหม่เมื่อเซอร์บาททุกคน
สี่ห้าหกเจ็ด
ครบแล้ววันนี้นะ
หกแสนหมายพันนับนะฮะหกแสนบวกน้ำเล่านี่นะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวสิมานับเบิ่งว่ามันได้จักแสน สี่ห้า หกแสนห้าพันหนึ่งต่อพันบาทต่อหกแสนห้า
เบิ่งเขาเล่าแน่
ไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อเครื่องเมื่อสบาทเดี๋ยวมาหาเบิ่งเสื้อผ้าก่อนทุกคนจะไปหาซื้อมาใหม่ อันนั้นแม่โต
ไม่ได้เบอร์หยัง
มาใหม่ทุกคน จักโลเท่าไหร่
เอาปนได้บ่อันอื่นนะใช้ได้ไหม
มาใหม่โลเท่าไหร่
ก็เล่นมะนาว เอาไม้โลนึงห้าสิบปนได้
คนก็ได้ปะ โลห้าสิบ
จะเล่นบ่
เที่ยงใดแล้วมันแพง หกสิบพัน <laughs> โดย ตอนนี้ก็เอามาแต่ตลาดแล้วทุกคน มาไหมกะโลหนึ่งหกสิบแล้วก็ขนมนี่ค่ะ ศพละสาวไปพันรวมๆแล้วก็เอาประมาณสองแสน ประมาณสี่ร้อยนี่แหละทุกคน ซื้อเครื่องมาเสื้อบาท เดี๋ยวพากันมือก่อนทุกคนวันนี้นะ เขิงเขิงเสื้อบาทเราก็ได้แล้วนะ มาใหม่กับขนมเดี๋ยวเมื่อซื้อตื่มอีกบางที ไป
ยันขยันขยันเลย
ขี่รถกะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเนี่ย เอ๊บ
เหี่ยวนี่นะเป็นว่าผู้ใหญ่
ฮะ แล้ว เขาเข้ามาเรียนอยู่หู
บอกวันไหลเออ
คือว่าวันมือขนอ
นี่นะ
อะ
มันจะโรงเรียนเหรอ
กระจกแหวนกะเห
เรียนเหรอ
กระจกแหวน
เดี๋ยวมาบ้าน
กระจกรถ
บ้านเฮามาดิ อืม ไว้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 เติมให้เรา
กายทาง
อืมเดี๋ยวแล้วไว้
ตอนนี้เราก็มาแต่เมืองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราก็สิมาเลาะมาหุงตำนะตำกินตอนเทงนี่แหละทุกคนเลย ใครเนี่ย จะดีคนงามสบายดี
สบายดี
สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
จะกินข้าวเทงแล้วบ่
ยัง
มากินตำหุงน้ำพลอยเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิเลาะมาหุงตำทุกคน ตำกินตอนเทงนี่แหละ มะหุงสาวค่ำเอามานี่นะสาวค่ำกับเมื่อเฮ็ดกินอยู่แต่เฮิรนพุทุกคน เดี๋ยวตำแล้วจึงโทรเอา เสียงล่ำอยู่แต่วัดพู้นแหละทุกคน จักเขาเจ้าเปิด
บุญออกพรรษาโต
มันออกพรรษาละเปิด มันออกพรรษาละเปิดล่ำ
เจ้าจักใช่ไหม
แมน
เจ้าจัก
แมน
อืม
มื้ออื่นบ่เนี่ยมื้อแรงบ่แม่นอะไรกระทงนะ
ไหนไฟโบก
เลยไผ่บกนะ เลยไผ่บก
ไปกับไป
ไปบ้าง
งานออกพรรษา
เจ้าสิไปกับไผ
ไปกับเธอ
กับ
ที่รถคนดัง
ฮะ
ที่รถอันนี้ดิ ที่รถคนดังนี่ดิ
อืม
รถรถ
พี่โทยพี่โทย พี่โทย
โอ้ยมาหุงนี่ก็ดิ ตอนนี้ก็เลาะแล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวสิมาจักมันนี้นะ สิมาซับมะฮุง หน่วยมันใหญ่ย่อย่อบีแพ หมูนะคืออืดใช่บ่
พูดร้อนตัวได้เมื่อวานพูดก็คือ
เฮ็ดเพื่อนะ
ไม่จะมาแล้ว
แม่เจ้าเฮ็ดพอหน่อย
เป็นก็
ฮะ
เขาเป็นแล้ว
เย็บขันมาเบ่ง เออมื้อนี้วันศีลบ่แม่ละเนาะ
แล้วเราก็น่านะ
ห้าสิบแปด อืมแต่ก่อนหกสิบ
งาน
หันเวท ย่อเคยแพ้มาหุงค่ะ ตอนนี้ก็จักแล้วแล้วทุกคนหมูหุงก็กรอบกรอบทุกคนเลย
มาเชื่อนะ
หมูหุงเชื่อในมัน ใส่มากระถิน เดี๋ยวไปตำมันเนี่ยทุกคนสิมาตำมะเขือก่อนทุกคน อุ๊ย เสร็จมือเจ้าของ ปรุงเครื่องแล้วแล้วทุกคนเราสิมาตำกันเลยบัด
เห็นไอ้ล่ะ เห็นค่อยเห็นมาไง นี่นี่ เห็นก็ เออ อ่าอ่า
ซิมก่อน อืม หวาน แล้วแล้วทุกคนเดี๋ยวสิมาเพาะใส่กระตุกก่อน
เมื่อลากกินได้ เดี๋ยวอยู่ไว้ไปเดี๋ยวท่าเพิ่มร้านนี้
สวัสดี
ไปเอาพูดแล้วแม่แม่สิงก็ไม่พอนะมางามมางาม
สวัสดี
โอ้โหเจ็บแต่ล่าง
บ่สบายดีแน่นอน
เพื่อนนั้นนะ
สวัสดี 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 สวัสดีก่อนสวัสดี
กินไม่ใช่บดีก้อนนั่นนะ
ขอบใจก่อนขอบใจก่อน
ไปดีนะน้อย
หวานอะไรนี่ จะกินนะพ่อ
ไม่กล้องบ่
มาเด้อทุกคน ตำมะฮุ่ง
เด้อพี่น้องเด้อสบายดี
กินใช่ไหม
หวาน
ลองซิม
ตอนนี้กำลังมีความฮัก ตำมะฮุ่งหวานแหวว ฮะอามุนน้ำมุนกัน
มาทางลัดโรเรียกฮอน
พอดีย่อมากินนี่
ฮอนก็เก้า
ซิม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 
ไปไปไปหานผู้เอากะทิมานะ เอากะทิมา
ที่เพิ่ม
เฮ็ดหวานมะฮุ่ง
พี่กินก็ตามมาฮุก
เฮ็ดหวานมะฮุ่ง
เกินไปมึงกันชิชิม
มุน เพราะสีแดงแจ๊ดก็แล้วมันนี่นะ
เอาเพิ่มเอามาเพิ่ม
หืม มันกินตลอด
หนาวพันก็มีหนาวพันถึงจะอ่อน
วันนี้ไปไม่ได้กินนะ จักไอ้น้อยไอ้นั่นเลย กับขนมนะ พอไอ้กินพอยังพอไอ้จูยัง มา เอา
เสียงปลาไม่ชมมา
ๆอยากมือ